นะครับ อันนี้ก็จะเป็นกล่องที่เขาส่งมาจาก จังหวัดอะไรนะ ปัตตานีนี่แหละ อันนี้ก็จะเป็นกล่องที่ผมถอดออกจากรถคันนี้นะ พอดีว่าผมเอารถคันนี้ มาเป็น รถคันที่อัดไฟล์นะครับ ยืมรถก่อนนะครับ มาเป็นรถที่นี่แหละนะครับ นี้จะเป็นกล่องนะครับ กล่องที่เขาส่งมา ที่ผมมาถ่ายคลิปบอกเนี่ยเป็นเพราะว่า ผมกำลังจะบอกว่า คันนี้ปั๊มติ๊กมันค้างนะครับ อันนี้ผมยังไม่ได้อัดไฟล์อะไรไปนะ อันนี้ผมเปิดกุญแจให้ดูครับ นะครับ เสียงปั๊มติ๊กนะครับ มันดังค้างอยู่ นี่ก็จำนวนการอัดนะครับ นี่เขาใช้ไฟล์ K03 01 นะครับ อัดมา แต่ไงเดี๋ยวผมจะแจ้งเจ้าของอีกทีหนึ่งแล้วกันเดี๋ยวมาดู หลังจากที่อัดไฟล์เสร็จนะครับ อันนี้เดี๋ยวก็อัดไฟล์ก่อนนะครับ เดี๋ยวอัดไฟล์ก่อนแป๊บหนึ่งอันนี้ผมอัดไฟล์ตรงเบอร์ให้นะครับ แต่ว่าอันนี้เขาสั่งมาว่าให้เพิ่มน้ำมันเพิ่มไฟไปให้ นะครับ ก็ผมเพิ่มน้ำมันเพิ่มไฟไปให้ แล้วก็ใช้รอบเดิมนะครับ ขณะที่อัดไฟล์อยู่นะครับ ปั๊มติ๊กก็ยังดังอยู่นะครับ ตอนนี้ ถ้าเป็นกล่องพวก S4 เนี่ยก็ยังซ่อมได้นะครับ แต่ถ้าเป็นกล่องไอ้พวก S5 แบบนี้ ผมก็ยังซ่อมไม่ได้เหมือนกันนะครับ เดี๋ยวมาดูกันนะครับ ใกล้เต็มแล้วครับอัดไฟล์ เดี๋ยวมาดูตอนอัดเสร็จครับ นะครับ อันนี้ก็อัดเสร็จเรียบร้อยแล้ว ก็รหัสตรงเบอร์นะครับ K58TC2 นะครับ เดี๋ยวลองสตาร์ทให้ดูครับ อันนี้ก็เขาสั่งมาว่าให้เพิ่มน้ำมันเพิ่มไฟนะครับ เท่านั้นครับ แต่ว่าเป็นรอบเดิมอันนี้ผมขอไม่เบิ้ลแล้วกัน เพราะว่า มันมืดแล้วนะครับ ตอนนี้กันนะครับ เดี๋ยวพรุ่งนี้เดี๋ยวผมส่งกลับให้นะครับ